คุณผู้ชมเราดูกันต่อเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลเป็นข่าวกันรายวันเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดนายกถึงขั้นต้องชี้แจงกันข้ามประเทศเลยค่ะเพราะมันมีข่าวลือบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจะไปจ้างบริษัทเอกชนซึ่งมีความสนิทสนมกันกับนายกเศรษฐาแล้วขอโทษเธอที่จ้างทำซูเปอร์แอปเนี่ยมูลค่าในการจ้างเนี่ยเป็นหมื่นล้านบาทเลยนะคะล่าสุดนายกยืนยันแล้วว่าไม่จริงค่ะ โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่ชี้แจงจากจีนเลยนะ
นี่ ไปเจอกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถูกไหมฮะที่เมืองจีนถูกไหมนี่ฮะ
ถูกต้องค่ะนี่ก็เรียกได้ว่าคือด้วยความที่มันมีกระแสข่าวเนี่ยบอกว่า
โอ้
รัฐบาลเนี่ยจะมีการจ้างบริษัทหนึ่งทำแอปซูเปอร์แอปเพื่อรองรับการแจกเงินซึ่งก็คือ
เอางี้
เป็นเหมือนของบริษัท Xspring อ่ะ
พูดไปตรงไปตรงมาอธิบายง่ายๆฮะ
ค่ะ
คือแสนสิริเนี่ยซึ่งคุณเศรษฐาเป็นผู้ก่อตั้งและเคยถือหุ้นแม้ว่าจะโอนหุ้นไปลูกสาวแล้วเนี่ยเขามีบริษัทชื่อ
ใช่ ค่ะ
Xspring คือทำเรื่องของการเงินทำโบรกเกอร์ทำเรื่องเกี่ยวกับเงินคริปโตเคอเรนซีดิจิตอลต่างๆคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปจ้างทาง
ดิจิตอล
Xspring ในเครือแสนสิริเขาทำหรือเปล่านะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีข่าวไงว่าแสนสิริไปลงทุนใน Xspring ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินดิจิตอลอะไรด้วยเนี่ยนะคะทางคุณเศรษฐาก็ยืนยันว่าไม่มีนะไอ้เรื่องค่าคอมมิชชั่นอะไรเนี่ยไม่มีหักเบี้ยใบ้รายทางหรือหัก
ใช่ครับ
3% แล้วก็ไม่ได้จ้างเป็นหมื่นล้านและท้าเลยว่าคุณบันทึกไว้เลยนะว่าแสนสิริและ Xspring ที่ตัวคุณเศรษฐาเคยเป็นกรรมการอยู่เนี่ยจะไม่มีส่วนมาเกี่ยวข้องกับการจัดทำซูเปอร์แอปนี้ค่ะ
สิริอะไรเงี้ยเหรอครับมันเขาไม่ทำแอปแน่นอนนะครับบริษัท Xpring ที่ผมเคยเป็นกรรมการอยู่เขาไม่มาเกี่ยวข้องแน่นอนเราก็ record ไว้ได้เลยนะครับว่าเขาจะไม่มาเกี่ยวข้องไม่มารับงานไม่มีอะไรตรงนี้แน่นอนนโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีแล้วก็ส่งผลกับเศรษฐกิจไทยโดยรวมแล้วก็ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับเป็นการที่เราส่งเงินจาก G2C Government to Consumer ได้อย่างตรงไม่มีการหักค่าคอมไม่มีเบี้ยบ้ายรายทางทั้งสิ้น
บันทึกไว้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะทีนี้เนี่ยคนที่ต่อต้านเนี่ยก็อาจจะมีติงแบบว่าไม่ควรไม่เหมาะไม่ควรแจกทุกคนแต่คนที่เขาอยากได้เนี่ยเขาก็พร้อมหนุนนะคะกลุ่มนี้เลยค่ะ
ครับ นี่
คนเสื้อแดงรวมพลเอาเงินหมื่นค่ะก็มารวมตัวกันนะคะนำโดยคุณจุติพงษ์พุ่มมูลซึ่งเป็นแกนนำเนี่ยสวมใส่เสื้อสีขาวแล้วก็มาพร้อมป้ายข้อความเขียนเลยว่าประชาชนสนับสนุน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตนี่ไปกันที่หน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
ร้องเพลงด้วยคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเงินหมื่นจะได้สักทีเพราะมีหนี้นะคะ
ลองช้าไปนิดนึงถ้าเป็นมันต้องร้องให้ได้เหมือนจังหวะแบบแม่เดือนเพ็ญเด่นดวงที่ก่อนหน้านี้ดังอ่ะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเงินหมื่นจะได้สักทีเพราะมีหนี้นะคะเพราะมีหนี้นะคะต้องร้องเร็วกว่านี้นิดนึง
ทำไมฮะ เอางั้นเลยเหรอ ค่ะ ใช้ได้ เอาต้องซ้ำนะต้องซ้ำ
ประเด็นแบบเหมือนแบบแม่เดือนเพ็ญเด่นดวงที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวเนี่ยนะฮะคุณนุ่นนี่และนี่ใครโอ้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังลงมารับเองเลยเหรอฮะ
มารับเองเลยค่ะซึ่งคุณจุลพันธ์เนี่ยก็ยืนยันนะว่าเราจะไม่มีการเป็นเหมือนแจกเงินสงเคราะห์เพราะถ้าช่วยเฉพาะคนจนเนี่ยแปลว่าเป็นเงินสงเคราะห์
ครับ
ดังนั้นจ่ายทุกคนนะคะรวยจนได้หมดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการจัดทำซูเปอร์แอปเนี่ยไม่ได้จ้างเอกชนด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยก็คือธนาคารของรัฐจัดทำเองรับรองว่าโปร่งใสแน่นอน
ก็ น่าจะเป็นกรุงไทยเอาพูดกันตามตรงนะฮะแต่ไม่ใช่กรุงไทยเอ็กซ์ปริงนะฮะคนละบริษัทนะฮะคนละบริษัทธนาคารกรุงไทยที่ทำแอปเป๋าตังเนี่ยแหละที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีเอื้อเอกชนคุณจุลพันธ์ก็บอกว่ารับฟังทุกเสียงช่วยเหลือทุกคนแน่นอนค่ะ
ครับ